โอเคน้อพี่น้องเนาะเปิดคาบึ้นมาในมือนี้พี่น้องเไยเนาะกายู่นาบ้านเฮือนซานเนาะของสาวจอยสาวแตวหรือว่าน้องน้ำผลน้อพี่น้องเนาะฮะพบเจอกันพี่น้องเไยหลังจากห่างหายกันไปหลายมือหลายวันโว้สมควรเนาะอ่เมืวานเมื่อซื้อนี้ก็ถือว่าจักสิว่าจังใดแล้วเนาะทางสาวจอยเพิ่นโอ้ยพี่น้องเไยหลังจากจิ้ซีเนาะไปพี่น้องเพิ่นเห็นคลิปเพิ่นก็โอ้ยบ่เวียดเอ้ยว่าทัน อย่าปะอย่าทิ้งเราได้สาวจอยนั่นว่าสันเนาะเข้าไปเยี่ยมยามกันแน่ว่าสันเนาะฮะจังไงก็ขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีกบขุนพี่น้องอินดี้รถสุขภูทุกคนพี่น้องเห็นเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของโมเยดบ้านห้องคือเก่าเนาะฮะก่อนอื่นเบรถพี่น้องเห็นเนาะหันมาเบิ่งทั้งนี้เฮ็ดยังอันนั้นโอ๊ยแต่ว่าเฮ็ดเจ๊ฉันกินข้าแล้วกินข่าก็คือกินอยู่ันเงาไว้กสินยาดหน้าแท้เฮ้ยเนาะ

vậy thì bọn nó khẩu bình viên nó ta cái tiền tu đấy rồi phi nông nó mà hiềm thăng cho chơi mày phi nông nó uhm, thăng ngân thiên nông nông phân sang mà ừ. lông mươi đã. nó để nông yếu ta như này, mì mì nạm quả một là cà เข่าให้กุ้ยชีแอให้กุ้ยี่หยาด้คือเบาเบียดว่าีได้ีปนองเลยเนาะเลิกกินก่วได้ยินหัอ่านไม่กินข่าเนดิเออ้ได้กินี้วเนาะว่ต้าจะกินพ่กเข่านะขึ้นกินในรถพูดไปนั่งยิ้มไ้รถโอ้ยแดกอเพราะเลี้งารถเนาะรีรี่มกินนะเบิ่งแขกเลยเนี่ยอ่พูดนั่งพูดก็ได้อยู่อ mama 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 <laughs> ừ. à, đi rồi người chính chào con nó à pho long thọ à, à, một tuần chín im phước sức động à mới xem nó có tạo với cái gì nếu gì này còn đấy cũng mới người dân đi chín mi pho long mi thì nào người các bạn phải thế Ồ, oh, từ sau, từ sau phải thế thì gì đấy Cứu khẩu rồi, người bỏ sao không? Ổng mắt thì sao? Ổng mắt nhưng không bảo nào từ cần nhúc nó ngon ngon quá sườn từ ngon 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 đi ngon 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 อ้่มเลเริ่มเลยเนาะเริ่มเลยเริ่มาเห็นอ่านเริ่มเลยอ้าทางางเขาหลักมาเห็นเลยเนาะนี่เนาะอ้าวตัได้รรถอยู่พุ่นนั่น ยังแต่ขึ้นมาพี่ก่อนจิกมือแล้วนี่สองมือนี้โอ้ลักมาเหินดีนี่เนาะโอ้มาสามมือนี่นอาโธ่รอบก่อนสองรอบนี่สามยืดยืดสบัดน,นี่แค่คนสบัดน,นี่ยิ <c oughs> งสองเออเบ่งกัน Ô mặc cứ tên nó, mặc tang nữa ôi thoải đi đi tên nữa đi, sao bên này <laughs> <laughs> mất sao bên này mất sao bên này mất sao Bình này mất sao bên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  sao bên này mất sao À, <laughs> à, <6 m>. <cười> <cười> để hoa đi ở yềm mục ngang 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 cái nè, ngang ngang ha, ngang mét, ngang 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 này, đó, ngang à, ngang à. giờ gì chứ? <laughs> đó, ý nó thuốc nhá là ngụm người, ngụm người <laughs> มัจักเลยเมนบ้าเมนมะขามีหนาชุกเลยเห็ดเบากว้าไปจักอ่าแต่มือี้ไปติดรถติดล่างบ้านนอนพนเนาะคือชิบติดดอกมือี้เนาะคันติดพี่เวมาโหลดแต่ก่าบ่เออเอออเอปนอนหากระลับเห็ดสองมือโอ้จวดจ่จวดจ อีกจากมือได้รอบเนี่ยเนาะเจีงใชห่างหายกันอีกนี่มาพอดีน้องน้ำผนกินฮอดแล้วก็ห่างหายกันอีกบัวเนาะอ่ากําลังมวนวนอยู่อะไงบับเงียบจิตอีกเว้ยเนาะแม่นีโด้เนาะ มาสามได้ได้เชงชูเพิ่นบันนี่มีหรอบไ,ไออออด้ยังแกวายแกวายหว้หวมามือเราไปกินล้วไปยักนี่เ,เออใครเนี้ยผ้ามือเราเว้ยมือนี่เว้ยอ่าเชดหอนไปหอนมาแล้มันมูสิบญเนาะเนาะโอ้เดียวเดียวฉันมอนี่ Đi tâm treo chào chào cái đấy chào đây uh, ừ. uh, <laughs> nên cái chào chào nó anh em chào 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 nó chào mà tổ mặt tiền có chào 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 nó chào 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 Nó chào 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 mhmm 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 mày mhm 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 nó mhm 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 này, mhm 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 này mhm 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 อนะอนึอ่่เอเอาเวียกค่างานเนะาะพอจเตียงก็ตูดไปตูดมาเนาะมอนอ,อยู่พี่มนอนีมาพี่อีกเลยหับบอนนี่นะันหมานแต่เกานะ่าเนาะออืออยู่นี่นะอุน่นอยู่หุ่นหนาวมันหับรุ่นๆเลยนี่ในบอบังเนะอืออย่องงไไหดแล้วนะเนาะคิดสูตระันเห็นในดใด พอชาพันมานน่ไว้หมันเด็กเด็กมานน,นะเอย้อยมันเด็กมันมันอาหารคงอยู่คงกินน,นะเออใาย่ขมาเจี๊ยดิมันอยากเลี้ยวรถมันบ่ค่อยมานเน้มันเขามาเจีนี่มันบังวะ <laughs> <อ>มานขี้ดินอ้ด้วยเจ๊ดินแห่ดินใชยเออแนะว,วบ่าะ <laughs> า นั่นแหละเลาะเบิงทั้งช่างรถเพิ่นกันพอหยอกได้กัดพอเราหายหัวยังกินข้าวเสะอ่าดี๋ยวทางนอกน้องดังเนาะทางในก่อนเออ่าขึ้นซองอยู่คู่หนึ่งนะเนาะอ่าเวิร์นน้องท่องใสมาอ่ยู่วให้พี่น้องเลยอ่า นีนนเน่เนาะอ้มื้อนี้ยเห็นแล้วบ่ห้องเหรอแล้วจวดจะสงมือเท่านี้เว้นนี่เราไจักแล้วเร้ไจักห้องนี่ยัอยงอยู่เนาะเอออ่ๆๆาอ่าวันนี้พักย็นห้องนี่บ่าวานเนี่ย อืมมั่งออ่าใส่สูตรอ่ะไอเวียดพันวอดรถนะอ่ากอบังามตัวโบกงามผิดยังวะโบกโบกงามเลยซื้อสีมาท่าเอาท้าสีโบกงามเราซื้อสีใหม่มาท่าอ่สีใหม่มาท่าเลยยังโบกงามทุบทิมหาฉากไม้มาเฮ็ดนี่จบบัดแล้วบ่ลีได้เดี๋ยวเห็นได้ยังถือใจอยู่เห็นเนาะ

cháy sao chơi bộ tuổi không phải anh này là pop, pop là bò hả ngoài pop ngay pop đại thế à, rồi nó à tôi phát hiện hết những cái này ô đôi giờ vài đi đó đôi giờ vài đi ha chị nôm non quên chị nôm năng đó chị nôm tầng non rồi mà cành sòn khốt. Bao đu ngọc vào năm mỹ. Oi, mát ngọc, nè. ôi, mhm mhm mhm. Tiếc thoo lại, yang. Eh, miếng, eh. Vô đây, bộ bộ, bộ, à, à, à. đây, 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 đấy đây, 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 ờ, ờ đây, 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 ตะก่อนมาสองวันนี้มาผูดอดียวนี่ก็วิ่งแหชอนท่าอีกเนาะโอ้ยสายโดดโดดลมก็ลมดิลมก็ลมแค่นี้แต่ว่าบนหนาวช้นสองสามเมื่อก่อนเนาะแค่นี้อยู่มือนี้กับเมื่อวานธรรมดาพออยู่ได้บ่าก็คอยสิมมาด้วยคอยยังมาจบหมายแฮนด์เแฮนดีเหมายไว้ผู้เดียวแล้วถึงงาตลำต้ำตีมนี่น่ะหมายเลยหมายแล้วหมายตั้งแต่เริ่มจ่อพุ่น แสดาขวบาทันเจท่นบท่นดทสิอขันงานแท้ท่าอ่ะป่อยห้ันแท้ตหนึ่งได้มาอยว่าโอ้ยหมดวน่มันต่อตั้ไม่ได้ตามักคือการห็นบอกว่าอยู่บ่อมันกินสบายฮะเนาะโยอยากซีมึงว่ะก็รเดี๋ยวจอยง่ายหัวของข่อยข่อยมึงที่วงดี้นลชีว่าแหละชุมเพลนมาซกันอยู่นี่เนี่อยู่ดงอะเนาะ ต้องถามบ่าสวยคนแร้ผู้มักไฟเนี่ยโอ้ยบ้าสวยเอาไปจ้างคอนโดเห็นบ่บ่ได้เคยเห็นต้นนี่จะคืออะไรักเห็นนี่เห็นเดียขามากในตลาดบ่วางไว้ต่ำๆในตู้แบบนี้เห็นแต่ในเห็นแต่หมาวันนั้นี่ยต้นหนู่ม่เคยเห็นหักเห็นข้างแรกนี่นะต้นแรกว่ะมาที่แรกคนบ่ได้คิดว่าต้นนี่เลยเห่นบ้าจักฟูมักไฟเนาะฟมักไฟมังเงี้ยวเต็มชื่อโยนก็ได้ ครบสุดมาบ้านดงมังยางไม่ได้มีแต่มังยางนะหม่องไฟอย่างเงี้ยมีบัดดวงหม่องยางเหมืนดวงหม่องไฟลูกคนแอบติเอาลูกเขานอนเนาะลูกมันอยากกินนมเพราะลูกคนไปแต่เศร้าไปแต่เศร้าบ้านบุกแต่เศร้าเลยคนเอาลูกคนเขากินนมมนเองอยากกินนมเมื่อกี้มาแกกินนมมันกองมึงบ่าแพรียดเนาะ

บิก่อนน,นะไปดองเลยเนาะโอ้ยยังบ่มา,มาทั้งช่างเขาทั้งนี้เนาะทั้งเฮือนน้องน้ำผลเรียบร้อยเลยเนาะมาลงมือล่ะอืมไปดอนะงเลยเนาะอ่าจัดตุ้มจักไซยังเพิ่นะยังเพียบนะยังเพียบอืมไปดองนะแกคือว่านะ Boy, <laughs> mấy anh <liệu> bán này. <laughs> Đó. Mình được mưa là bà này luôn. Hm. <laughs> à. Boy, quá, được học đi. Ui, <laughs> nó, <laughs> mình được mưa đâu dạng, hè. Boy, bọc bơi vào đất đai. Hm. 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 Hm

ใช่แล้วบ่อูุดนะคอยบอกนะใช่แล้วพ่อเอาอยู่เอาเข่ากับห้ามไปอ้อยเอาโอ้ยเอาเข่ากับห้ามไปกองไว้เรียบร้อยแล้วได้ฮะอืมผักนานี่มันเนาะมันแห้งบ่น้องทองใสนี่โอ้โหนั่นลนักดีนานน้ำนักดีเออบ้างไรก็เบ้าเนียเออเออเออ Ô, oh, đi đâu người mắc nè nè nó nè nó đi lo nó cũng dù về đi đâu người quạ phân phải chắc sọp đó mà này Bớt chắc sọp đó mà này bà Bớt này เออรวดเร็วท uh, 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 uh. um. ันใจพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเดินนงนําปุ่นเพ่อลงมือเนาะอืทางสาวจอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ายังอยู่ เดิมแล้วหลังนี้พี่นอนะ้องเนาะมีแต่ว่า,ารุ่นน้ำกันพี่น้องเนะาะว่าสีแล้วในะประมาณเท่ามือพี่น้องเลยเนะาะมันนี้ก็ถือว่านั่นแหละเนะาะมาหาทางจอยเพิดต่างทางไปพี่น้องเอฟซีเนาะเป็นนินมาลายพี่นอ FC, นะ้นนองเนาะหลังจากเนในคะลิปวันนี้เนาะบางอเ่าง อยาไปยเนาะน่น้ออย่าไปปะไปจิบเราได้ทั้งเกาจอยเฮาบอนน้อนาะง้องน้อ้องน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 าองน้องนเองน้องน้องนัอน้น้องน้องนอนน้องน้อน้องน้อั้งน้อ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 น้องนองน้องน้อเน้องน้องไทเงน้องน้องน้รงนาะงน้องน้องนองนอตน้งนองน้งนอนองน้อนองน้อ่น้องนองน้งน้องน้องน้นนน้องนน้องน้อ้น้น้อง้อ้ พี่ชายขอตัวลำร่าพายจากชะกอนพิพผาดประการใดขอตัวขอพายน้ำไม่ลายเนาะอ่ะท่านี้ละก่อนพี่พน,น,น,พน้นะอ,นอ,นนองสบายดี